เราสองคนเนี่ยเดินผ่านกันแวบเดียวเนี่ยมันต้องรู้สึกได้มันต้องสัมผัสได้เลยว่านี่คือสกายนี่คือนานิ คุณต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะคุณค่ะคุณต้องสัมผัสปุ๊บรู้ปั๊บสัมผัสปั๊บ
รู้ปุ๊บ
สัมผัสปุ๊บปุ๊บ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
สัมผัสปั๊บปั๊บ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสัมผัสปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
โอเคพร้อมเพรียงมาก อันนี้คือพร้อมเพรียงเลยสามารถขึ้นคอนเสิร์ตได้เลย นะคะตอนคุณถ่ายซีรีส์ด้วยกันมันเป็น feel ว่ามันต้องมีเตะมีต่อยมีกอดคอลูบหัวกันอะไรเงี้ยยังจำความรู้สึกนั้นที่สัมผัสกันได้ไหม
จำได้ครับจำได้
หัวสกายเป็นยังไงบ้าง
โตครับผม
หัวนานี้เป็นยังไงบ้าง หัวนานี้เป็นยังไงบ้าง
หัวดี
หัวดีหัวดี ค่ะเวลาสมมติว่าเวลาเรากอดคอกันไหล่สกายเป็นยังไงบ้าง
สกายไหล่กว้างครับ ไหล่หนาไหล่หนา
ค่ะ ไหล่หนาไหล่หนาค่ะไหล่ของนานิเป็นยังไงบ้างคะ
ไหล่
ไหลโดนจอ เล่นมุกอะไรเนี่ยจังหวะมันได้พอดี ไม่ต้องตัดไปทำมีมนะ
ไม่อยากทำต่อเลย ตอนซ้อมไม่เป็นอย่างนี้รู้สึกว่าทั้งสองคนเนี่ยคือสนิทสนมมากแล้วก็รู้จักกันเป็นอย่างดีมาก
ครับ
ลองทายเล่นดีกว่านะคะสมมติว่ารู้จักกันดีขนาดนี้นะคะรู้จักอวัยวะกันดีขนาดนี้คุณจำนิ้วก้อยของคุณสกายได้ไหม
โอ้ แต่คิดว่าน่าจะจำได้
เพราะว่า
น่าจะเคยไปโดนพอดี
แป๊บเดียวแป๊บเดียวในจังหวะไหนหรือที่เราจะเผลอไปโดนนิ้วก้อยกันได้
สมมติเดินเนี่ยเดินสวนกันเนี่ยเดินข้างๆกันแล้วก็
ก็
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้าเฮ้ย อะไรเงี้ยหรือว่าตอนแสดงอาจจะเผลอจับอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะเอ๊ะไม่ได้สังเกตนิ้วก้อยสังเกตอันนี้ก็ดูที่ก็ดูยัง
อย่ามาจับ
ก็ดูไม่ได้จับโดน จับมือเฉยๆไม่ได้จับโดนจะไม่ถอดใช่ไหมหรือยังไงนะอันนี้
ถอดไม่ได้เนี่ยครับ
เดี๋ยวเป็นเรื่องอีกเนาะ
ใช่
โอเค
มันคือพลัง ของสกายอันนี้แล้วกันเก็บไว้เก็บไว้บอก
อ่ะ สมมติว่าคุณรู้จักนิ้วก้อยเขาขออนุญาตให้คุณหลับตา แล้วคุณจะต้องทายว่านิ้วก้อยไหนคือนิ้วก้อยของสกาย
ได้ครับ โอ้นานจัง เริ่มได้ยังครับ
เริ่มได้เลยจ้ะจับได้เลย
เฮ้ยนี่นิ้วก้อยหรือนิ้วโป้ง ผมว่านี่นิ้วสกาย
กี่เปอร์เซ็นต์
ให้100
จับใหม่จับแล้วเปิดตา อ่ะ หนึ่งสองสาม
เฮ้
ตกใจอะไรอ่ะ
ผมไม่น้อยมันผิดคาดไง
อ๋อ
เออผิดคาดเพราะผมมั่นใจเป็นนิ้วสกาย
แต่ไม่เท่าไหร่ไอ้ตรงนิ้วสกายนิ้วสกายไม่เท่าไหร่แต่พอจับนิ้วก้อยพี่กอจิปุ๊บนานี่เพราะว่า นี่เหมือนนิ้วโป้ง นิ้ว นะคะ
ช็อกอิง
โอเค feel นี้เดี๋ยวเราให้มารื้อความทรงจำความสนิทสนมกันนะคะระหว่างสกายนานี้นะคะกับเกมนี้ค่ะขอผมจับขอผม
ครับ
touch อย่ามาทะลึ่งเบเบ นะ กติกาเกมนี้นะคะพวกคุณสองคนจะต้องทายว่าอวัยวะนะคะที่คุณได้สัมผัสไปเดี๋ยวเราจะมีตัวช่วยมีปรัชนีออกมา
ครับ
อวัยวะที่คุณสัมผัสไปเนี่ยอวัยวะไหนเป็นของเพื่อนคุณ
อ่า
อวัยวะไหนเป็นของสกายอวัยวะไหนเป็นของนานิเราจะสลับกันเล่นเรื่อยๆ
ครับ ได้ครับ
ปรัสนีแปลว่าอะไรครับอธิบายให้คุณอันนี้ฟังหน่อยครับ
คุณนานิปรัชนีคุณว่าแปลว่าอะไร
เดี๋ยวมันจะยาวนะครับแต่ <laughs> ผมไม่รู้จริงๆ
ปรัชนีเหมือนว่าเวลาเขาจะมีคนที่ออกมาเป็นบุคคลปริศนาอะไรเงี้ยให้เรามาเป็นตัวช่วย
อ๋อคือเป็นคนในความลับ
เป็น feel นั้น feel นั้น
คนที่เอาจดหมายไปส่ง
ไปรษณีย์
ยังทันนี่ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่มีสติเวลาขึ้นคอนเสิร์ตอันนี้เป็นคุณสมบัติสำคัญนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วเชิญปรัชนีของเราค่ะ
โอเค
นี่ค่ะนี่ค่ะ
อันนี้คือปรัชนีเฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ขึ้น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 อ่ะอันนี้คือปรัชนีของเรานะ
ทำไมปรัสนีหน้าตาเหมือนคาราวานเมื่อกี้เลยครับ
สกายถามว่าทำไมปรัชนีหน้าเหมือนคาราวาน
รับค่าตัวคูณสองมาเนี่ย
คุณสองหน่อยคุณสองหน่อยเชิญเลยนะคะในรอบแรกใครก่อนดีให้พี่สกายปิดตาก่อน
ใครก่อน
โอเค
โอเค
แล้วก็พี่นานี้นะคะขึ้นบนแท่นก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาทายกันนะคะว่าอวัยวะใดนะคะที่เป็นของนานินะคะ ในข้อแรกค่ะเราจะให้ทายข้อศอกค่ะ
มา
ข้อสอบ
ข้อศอกคุณต้องทราบว่าข้อศอกไหนเป็นข้อศอกของนานิถ้าพร้อมแล้วสลับที่ค่ะ หยุดค่ะหยุดค่ะหยุดค่ะโอเคคุณสกายพร้อมแล้วนะคะ
พร้อมมากครับ
โอเคคุณเตรียมตัวจับข้อศอกนะคะท่านแรกคุณไม่กล้าจับเหรอคะ
กลัว
คุณลองแตะก็ได้ค่ะโอเคคุณแตะข้อคนแรกค่ะ
โอ้
เป็นยังไงคะ
เหมือนแว้นมอเตอร์ไซค์มา แบบมันเหมือนมีฝุ่นอ่ะแบบ PM 2.5
ก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าในช่วงนี้ก็ PM 2.5
ใช่ หรือไม่เขาอาจจะแบบไปนั่งเท้าโต๊ะ กินข้าวแล้วมันมีฝุ่นติดนิดนึง
อาจจะได้ค่ะเชิญท่านที่สองค่ะข้อสอบของท่านที่สองค่ะ ยังไม่ถึงอ่ะคุณกล้าๆหน่อยโอเค
เฮ้ย อันนี้ texture ต่างจากเมื่อกี้
ทำไม
พูดไงดีนะ มันแบบ มีความ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวจะบรรยายความในใจให้ดูจากตาเห็นคุณจะพูดว่าหยาบใช่ไหม
มันมีความเรียกว่าขรุขระกว่าคนแรกนิดนึง นิดนึงนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้น
นิดเดียวนะ
แต่ว่าถือว่าผมว่าเขาทาโลชั่นมา
ค่ะคนที่สามค่ะคุณค่อยๆค่ะค่อยๆค่อยๆคนนี้ค่ะ เพิ่มนิ้วสักนิ้วไหมคะ
ผมว่า คนนี้ใกล้เคียงกับคนที่สอง
คือขรุขระนั่นเอง ขรุขระนั่นเอง
เอาแล้วเขาลงไปเลยหายไปเลย
ค่ะนี่อยู่ตรงนี้ค่ะคุณอยู่ตรงนี้โอเคค่ะประมาณนี้
โอเค
ค่ะคนสุดท้ายค่ะคุณสกายค่ะ โอเค โอเค กล้าๆหน่อยค่ะกล้าๆหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย
คนนี้ รูปร่างผอมเพรียวแน่นอน เพราะว่าไอเรียกว่าอะไรนะ กระดูกเขาแบบว่า พุ่งแหลมมากเลย
ค่ะความนุ่มความหยาบอะไรมันเป็นยังไงคะ
มีความนุ่มแล้วก็ความหยาบผสมกัน
โอ้โห ค่ะคุณพอจะมีในใจไหมว่าเป็นคนไหน
ผมคิดว่าน่าจะเป็นคนสุดท้ายเมื่อกี้
เฮ้ย อุ้ยขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ คุณคิดว่าเป็นคนสุดท้ายถ้าพร้อมแล้ว เปิดตาค่ะ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ เก่งเกินรู้ได้ไงอ่ะ
จำรูขุมขนได้
จำรู้
ไปดูตอนไหนเนี่ย
ค่ะ ไม่เท่าไหร่เราทวนนะคะท่านแรกค่ะ ฝุ่น PM 2.5 ค่ะท่านที่สองคนนั่งขรุขระค่ะคนที่สามขรุขระกว่าคนที่สองค่ะแต่ท่านสุดท้ายก็คือว่าเป็น feel แหลมคมนะเป็น feel แบบว่าร่างผอมสูงนะคะข้อนี้ค่ะรู้ใจกันถูกต้อง
เย้
สลับกันบ้างค่ะพี่นี้เชิญทางด้านนี้เลยค่ะพี่กายขึ้นแท่นรอเลยนะคะพี่กายขึ้นแท่นรอเลยนะคะในข้อนี้นะคะเราจะให้
นะครับ
ลูบมือค่ะ ลูบมือค่ะ ลูบได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ
โอ้
ปาดขึ้นปาดลงได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะโอเคค่ะพี่นี่คะ
ครับ
ผมตัดช้อยออกได้คนหนึ่งเลยแน่ๆ โอ้ย
ถ้าพร้อมแล้วสลับที่ค่ะ หยุดค่ะ ทีนี้เชิญเลยค่ะค่อยๆค่ะค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะคะนี่คือมือของท่านแรกค่ะ เป็นยังไงคะท่านนี้
โอ้ยคนนี้เล็บยาวอ่ะ
เฮ้ยไม่แน่ว่าคอนเสิร์ตเราอาจจะมีกีตาร์ เขาอาจจะไว้เล็บยาวเพื่อดีดกีตาร์
โอเคครับ
ไม่ใช่หรอครับ
ผมว่าไม่ใช่
คนต่อไป โอ้ยอีปัสนีรู้จะมาเป็นปัสนีไม่ตัดเล็บกันเลย
เฮ้ย เอ๊ะ
ความนึกความยังไง
เดี๋ยวลองก่อน
ค่ะ
เฮ้ยนี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
ทำไมคะถึงทำไมอย่างไม่ใช่คะท่านนี้
อันนี้มือพอๆผม
พอๆกันอ๋อ
มือสกายจะใหญ่
อุ้ย อ๋อเขาเป็นแบบนี้มือสกายจะใหญ่กว่าระวังนะคะเท้าระวังนะจ๊ะระวังนะจ๊ะโอเคอ่ะท่านนี้
เฮ้ยอันนี้มีความหนา
อุ้ยขอโทษ ใช่ไหมคะ
อันนี้เหมือนดูนิ้วเกินผม
โอเคอ่ะเก็บไว้ในใจก่อนนะอ่ะอีกท่านหนึ่งค่ะโอเคนี่คือคนสุดท้าย
โอเคครับ อุ้ยอันนี้ก็ใหญ่อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยงงอ่ะ
นอกจากใหญ่มันเป็นยังไงคะมือนี้ คุณเทียบกันเสร็จปุ๊บ
อันนี้มันก็เหมือนมือสกายเลยครับ
ดังนั้นค่ะคุณอนุญาตถอยระวังตรงนี้ยกขาสูงนิดนึงค่ะยกขาสูงถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังยกขาสูงนิดนึงค่ะ ใช่สูงนิดค่ะสูงนิดโอเคถอยปกติได้เลยค่ะถอยปกติได้เลยจ้าจ้าจ้าคุณคิดว่าเป็นคนที่1 2 3หรือ4คะ
ผมไม่สามก็สี่
ไม่3ก็ 4ไม่3ก็4ไม่3ก็4แสดงว่า3กับ4นะคะต้องเป็นผู้ชายแน่นอนใช่ไหม3กับ4นะคะ3กับ4
ครับ
3กับ4ค่ะคุณเลือกเป็นหมายเลข
ผมให้สี่เลยรู้สึกสี่รู้สึกสี่เป็นมือสกายที่สุดอะรู้สึก
นะคะ
สี่
มือที่4ถูกหรือไม่คุณนานี่เปิดตาค่ะ
อ้าวโอ้เพื่อนไม่รู้จักกันจริงนี่หว่า
คุณจำได้ไหมคุณคิดว่าคุณมั่นใจ4ไหม
แต่เมื่อกี้ผมมั่นใจสี่รู้สึกว่ามันมือสามก็มือสกายสี่ก็มือสกาย
อ้าว แต่เมื่อกี้คุณบอกว่ามือคนที่สาม
คุณมั่นใจ4คุณตอบ4
ใช่แต่ผมรู้สึกว่าสี่มือสกายรู้สึกความหนาความอะไรมันใช่อ่ะแบบมันดูแข็งแกร่งอ่ะมันดู
ค่ะ
แข็งแรง
ซึ่งจริงๆแล้วเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ สกายเขาแกล้งคุณ
อ้าว แล้วมือที่สามแล้ว
มือที่ไม่มี มือที่สาม
ไม่ใช่
มีแค่คนสองคนไม่มีมือที่สามไม่มี
หมายถึงว่า คนที่สามอ่ะ
เขาสลับมือกันเฉยๆลูก
อ๋อเหรอ
มือที่สามของพี่ท่านสุดท้ายค่ะ
อ๋อ
ค่ะที่หนูบอกว่าเกินนิดหน่อยนะคะยินดีด้วยถูกต้องค่ะะ
ทำไมผมดูตัวใหญ่จังอะในจอเนี่ย
คุณไม่คิด ตัวเล็กไหมฮะ เนื้อตัวเล็กอ่ะพี่สกายเชิญเลยในข้อสุดท้ายนะคะ
ข้อสุดท้าย
ใช่สลับกันค่ะสลับกันนะคะในข้อสุดท้ายนะคะโจทย์ข้อสุดท้ายของเรานะคะคุณสตาร์
คุณก็โจว่าไงครับ
คุณสกายจะต้องจิ้มแก้มคุณนานี้แล้วทายว่าแก้มไหนคือนานี้ค่ะ นะคะคุณสกายค่ะปิดตานะคะคุณกอโจ
และปลาบู
โอเคปลาบูสกายถ้าพร้อมแล้วนะคะสลับค่ะ หยุดค่ะหยุดหยุด คุณสกายเตรียมนิ้วเลยคุณจะใช้นิ้วอะไรจิ้ม
นิ้วก้อยแล้วกัน
นิ้วก้อยนิ้วก้อย
อะไรอ่ะ
ขั้นแรกค่ะ
โอ้ยไออันนี้แก้มเหรอ อ๋อไม่ผมรู้เขายิ้มอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อมันเลยตึงๆ
ใช่ค่ะใช่ มันยังไง มันยังไงคะ
มันลื่นๆ
มันเลื่อนๆมันเลื่อนๆค่ะ
ขออีกรอบได้ไหม
ขออีกรอบได้ขออีกรอบได้โอเค
ใช่เหรอ มันไม่
มัน แก้มเหรอ มันไม่เหมือนแก้มเหรอ
มันเหมือน เขาแกล้งผมให้จับเสื้อเลย
แรงมาก ท่านต่อไปค่ะท่านต่อไป ท่านต่อไปค่ะ
เฮ้ย คนนี้แต่งหน้ามานะ
แต่เอาจริงๆแล้วแต่งหน้าทุกคนนะคะ จริงๆแล้วแต่งหน้าทุกคนนะคะคนนี้ยังไงคะคนนี้รู้สึกไง คนนี้ คนนี้ จักรจี คนนี้รู้สึกยังไงคะ คนนี้รู้สึกไงคะ
คนนี้แต่งหน้า
แต่งหน้าแล้วก็ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
แล้วก็ เป็นคนผิวผสม
ผสม
ถ้าไม่แต่งหน้าน่าจะผิวแห้งแต่ถ้าแต่งหน้าแล้วน่าจะผิวมัน
วิเคราะห์ได้ดีค่ะท่านต่อไปค่ะคุณหน้าแก้มอย่างเดียวคุณไม่เอาหูท่านต่อไปค่ะท่านนี้ค่ะ
คนนี้ผิวมันน้อยกว่าคนเมื่อกี้
โอ้โห
เอ๊ะหรือน้ำมันในมือเรายังไม่ได้เช็ด เอ๊ะจิ๊บ
นี่ค่ะ
โอเค ไหนคุณลองยิ้มสิครับ
เป็นไงคะ
แก้มไม่เยอะ
ท่านสุดท้ายค่ะท่านสุดท้ายท่านสุดท้ายอีกหน่อยค่ะคุณกล้าๆหน่อยค่ะคุณ นั่นแหละนั่นแหละ
คนนี้
จ้ะ
ผิวดีนะเนี่ยเรา
แล้วไงอีกคะแล้วไงอีก
แต่ก็ แต่งหน้ามาเหมือนกัน
มาคุณค่อยๆถอยนะคะยกขาสูงนิดนึงค่ะยกขาสูงยกขา โอเคอ่ะถอยมาได้คุณสัมผัสไหนเป็นแก้มของนานิ1 2 3หรือ4คะ
จากระดับความมันนะครับ ที่วิเคราะห์ไว้
จ้ะ
น่าจะค่า pH ของผิวเขาน่าจะประมาณ
โอ้
8.25
8.25ค่ะ
ซึ่งนานี้ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ค่า pH เขาประมาณ 7 ไม่เกิน 8
โอเค
เพราะงั้นผมว่าน่าจะเป็นคนที่ 1 หรือ 2
เฮ้ย1หรือ2 1หรือ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ 1ผมว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
1หรือ2อ่ะ1
ไม่ผมว่า 2 หรือ 3
อ่ะ2หรือ3 2หรือ3ยังได้2หรือ3ยังได้ คุณเลยเลือกเป็น
2
ถ้าหมายเลข2เปิดตาได้ค่ะ เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง ปรากฏว่า
ให้จับเสื้อจริงใช่ไหมเมื่อกี้
จับแก้ม
ไม่เสื้อมันลื่น
อ๋อ เป็นผ้าลื่น ไม่แต่ว่าเสื้อให้น้องหมายถึงตรงที่ปักแกร็บ
ไม่ลื่นมากแบบว่าหน้าแบบไม่มีรูขุมขนเลย
ใช่ไหมล่ะ
โกลโกลมาก
ปรากฏว่าคนทางบ้านคอมเมนต์เข้ามาเพิ่ม
ค่ะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บขอรอบที่4เป็นนานิจิ้มแก้มสกายบ้าง เชิญสลับที่กันเลยค่ะ
ตายแล้ว
ส่งมา SMS ส่งมาจ้ะ
SMS โอ้โห
ได้ ได้ค่ะก็เมื่อกี้เขากดมาทาง
คอมเมนต์
GrabFood ค่ะเราถามว่ามี request อะไรเพิ่มเติมไหมเขาเลยรีบกดมาบอกว่าขอให้นานิจิ้มแก้มสกายด้วย
ผ่านทาง SMS
ผ่านทางที่เขาสั่งมาใน GrabFood เลยค่ะ ค่ะโอเคคุณนานิปิดตาค่ะจ้า ถ้าพร้อมแล้ว
ปิดตาก่อน
พอเลย
โอ้ยผม
ถ้าพร้อมแล้ว สลับที่ค่ะ หยุดค่ะ โอเคคุณค้างไว้ในท่านั้นเลยนะคะ ใครค้างไว้ท่าไหนคุณค้างท่านั้นนะคะคุณอันนี้ขอ1นิ้วคุณจะใช้นิ้วเลยคะในรอบนี้ นิ้วก้อย นิ้วก้อยขยับมาเลยค่ะขยับเลยค่ะคุณอันนี้ขยับเลยค่ะค่ะท่านแรก แก้มนี้ค่ะ ไฟช็อต งั้นเราข้ามไปแก้มที่สองเลยค่ะ โอ้ยมันโป๊ะ ท่านที่สองค่ะท่านที่สองนี่ค่ะ
อุ้ยยังไงคะ
ค่ะ สำรวจเป็นยังไงคะแก้มนี้เป็นยังไงคะคนอันนี้
มันมีกระดูกครับ
มีออมกระดูกค่ะนี่ขนาดฉีดฟิลเลอร์มาแล้วคะเนี่ย
โอ้ยยากอ่ะเดี๋ยวขออันเอ้ยเอ้ยแก้มมันบุ๋มอ่ะ
เอ้ยแก้มบุ๋มค่ะเป็นน้องๆสมัยก่อนค่ะมีใครอีกมีอะไรอีกคะ
อ๋อแต่แก้มเรียบแก้มลื่นอ่ะ
แก้มเรียบแก้มลื่นโอเคสัมผัสไว้นะจำไว้นะ ท่านต่อไปค่ะ
เอ้ย อันนี้แปลกๆ
โอเคอ่ะถึงแก้มแล้วค่ะแก้ม แก้ม ท่านนี้ค่ะ
อุ้ยอันนี้
แก้มเป็นไงคะ
อันนี้แบบว่า
แบบว่าอะไรคะ
แก้มมันแข็งแข็ง
แข็ง อ่ะจำไว้นะท่านแรกลื่นๆนิ่มๆท่านที่สองแข็งๆนะอ่ะท่านสุดท้ายนะคะ อุ้ย อุ้ยแก้มมาเป็นไรอ่ะ
นี่คนเหล็กวะครับเนี่ย
ลองยกสูงขึ้นนิดนึงอาจจะโดนแก้มเขา
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่คนจริงป่ะพี่ ในเสื้อ
อ่ะแก้มจริง แก้มเป็นไงคะคนนี้
นี่แก้มเหรอ
แก้มเป็นไงนะคะ
เฮ้ยอันนี้ลูกกระเดือกเปล่า เฮ้ยโอ๊ย เฮ้ยนี่มีหนวด
มีหนวดมีหนวด ก็คือว่าถ้ามีหนวดแล้วยังไม่ตอบคนนี้นะ จ้ะถอยหลังมาถอยหลังมาค่ะถอยนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงค่ะ
แล้วคนแรกล่ะ
คนแรกคุณจะไปช็อตคุณจะลองอีกไหมจะลองอีกไหมฮะ
ลอง
เอาลองอีกหน่อยลองอีกหน่อยอ่ะท่านแรกท่านแรก เอาเป็นว่าตอบเลยคุณจะตอบเป็นหมายเลข1 2 3หรือว่า4คะ
แต่พี่กางเกงลายเขาไว้หนวดไหมอะ เดี๋ยวผมจำผมนึกภาพก่อนแป๊บนึง
ไม่มี ไม่มีพี่เกงไหลไม่มีไม่มีหนวด
เขาเป็นผู้หญิง
โอเค
ผู้หญิงจะมีหนวดได้ไง
ค่ะ
งั้นก็คนสุดท้ายเป็นสกาย
คนสุดท้ายเป็นสกายค่ะคนสุดท้ายเป็นสกายคุณนานิเปิดตาค่ะเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ นะคะเก่งมากนะคะในรอบนี้นะคะสกายได้2คะแนนนานิได้2คะแนนจ้า มาสกายนานิมาทางด้านนี้เลยลงมาเลยค่ะมาทางด้านนี้เลยนะคะคุณสกายมานี่อ่ะ
เย้
เสมอแล้วทำไง
จ้าเชิญเลยค่ะมาไปพี่คาราวานขอบคุณค่ะ จ้า
อ้าวปัตตานีไม่ใช่เหรอ
ปัสนีลืมปัสนีเมื่อกี้เป็นยังไงสัมผัสหน้าสัม